พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
แหล่งพลังงานและไฟฟ้า นักเรียนครับ ไฟฟ้าเป็นพลังงานประเภทหนึ่ง ที่เรานำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้ามาจากไหน ไปดูกันเลยครับ พลังงานไฟฟ้าที่ใช้ปัจจุบันเกือบทั้งหมด ได้มาจากโรงไฟฟ้าที่มีเครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้าขนาดใหญ่ หรือเรียกว่าไดนาโม ซึ่งสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เป็นจำนวนมากนะครับ ไดนาโมประกอบด้วยอุปกรณ์สำคัญคือ แท่งแม่เหล็ก และขดลวดทองแดง การเคลื่อนที่ของแท่งแม่เหล็ก ให้สนามแม่เหล็กตัดขดลวด หรือการเคลื่อนที่ทั้งขดลวดตัวนำและแม่เหล็กทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กบนขดลวด จึงเกิดกระแสไฟฟ้าไหลในขดลวดนั้น กระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเรียกว่ากระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับ ไดนาโมมีสองลักษณะ ดังนี้นะครับ ไดนาโมกระแสตรง เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าชนิดกระแสตรง โดยกระแสไฟฟ้าจะไหลไปทางเดียวกันตลอด เช่น ไฟฟ้าที่ได้จากถ่านไฟฉายและแบตเตอรี่นะครับ ไดนาโมกระแสสลับ เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าชนิดกระแสสลับ โดยกระแสไฟฟ้าจะไหลกลับไปกลับมาตลอดเวลา เช่น ไฟฟ้าที่ใช้ตามบ้านเรือนนะครับ